มาตรฐานบริการหรือ Service Standard นะครับ ในความหมายมันก็คือสิ่งที่เป็นแนวทางปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ทุกคน เพื่อจะรู้ว่า แต่ละคนนี้เนี่ยจะต้องมีหน้าที่ปฏิบัติงานในการให้บริการลูกค้าอย่างไรบ้างนะครับ เปรียบเสมือนเป็นการ ถ้าเกิดเป็นการสร้างบ้านนะครับ ก็มันมันก็คือพิมพ์เขียวของบ้านนะครับ สถาปนิกออกแบบขึ้นมาเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ ก็จะรู้ว่าแต่ละคนนี้เนี่ยต้อง สร้างบ้านแบบใดบ้างในงานของแต่ละคน เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของการให้บริการลูกค้า เมื่อเราออกแบบตัวมาตรฐานบริการขึ้นมา ทุกคนก็สามารถรู้เลยนะครับว่าแต่ละคนจะทำงานหน้าที่อะไร ดูแลลูกค้าอย่างไร ใช้เวลาเท่าไหร่ จ็อบของตัวเองก็จะรู้เลยนะครับ ว่าวิธีการปฏิบัติเป็นอย่างไรบ้างนะครับ พูดอะไรบ้าง แล้วก็ใช้เวลาเท่าไหร่บ้าง นี่คือภาพรวมของการทำ Service Standard ถ้าเรามองนะครับ สร้างบ้านยังต้องมีมาตรฐานเลยนะครับ ว่าต้องมีพิมพ์เขียวเลย ในการให้บริการลูกค้าก็เหมือนกัน เราสามารถเติบโตไปได้ด้วยการใช้ตัว มาตรฐานบริการก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สายการบินทุกสายการบินนะฮะ เวลาเขา ไปลงจอด เวลาเขาดูแลผู้โดยสารในพื้นที่ต่างๆนี้เนี่ย เขาสร้างโมเดลในเรื่องของมาตรฐานการให้บริการลูกค้ากับเจ้าหน้าที่ทุกคน ทุกคนก็จะรู้ครับว่าเวลาดูแลลูกค้าเนี่ยดูแลอย่างไรบ้าง ตั้งแต่พนักงานใหม่เข้ามาเลย แอร์โฮสเตส สจ๊วตก็แล้วแต่นะครับ เข้ามาก็จะรู้เลยว่า job ของตัวเองคืออะไร ต้องทำอย่างไรบ้าง หรือถ้าเป็นร้านอาหาร chain ร้านอาหารอย่างเช่น เค เอฟ ซี McDonald's หรือโรงแรมต่างๆเนี่ย เมื่อเขา สร้างองค์กรขึ้นมาแล้วขยายสาขาไป เขาก็ต้องถือ standard นี่แหละครับ ไปใช้ในการพัฒนาบุคลากรในประเทศนั้นๆ ที่เขาให้มาเป็นพนักงานของเขา เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราจะเติบโตไปต่อ ขยายสาขาไปเยอะๆมากมายเนี่ยนะฮะ เราต้องต้องมีนะครับว่า Service Standard ของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง สมมติว่าถ้าเราเป็นห้างสรรพสินค้า เราก็ต้องรู้ครับว่าเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างในแต่ละ location แต่ละพื้นที่ เราเป็นบริษัทขายบ้านขายคอนโด เซลล์ทุกคนก็ต้องมีหน้าที่ของตัวเองว่าเวลาดูแลลูกค้าจะดูแลแบบใดตั้งแต่ต้นจนจบแบบใดนะครับ นี่คือภาพรวมๆนะครับของเรื่องของ Service Standard ที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานการบริการลูกค้า ซึ่งในสากลใช้กันประเทศไทยนี้เนี่ยเรียกว่าใช้กันน้อยนะครับ ถ้าเกิดเรามีขึ้นมานี้เนี่ยก็ทำให้เราเติบโตได้ในระยะยาวนะครับ ผมอาจจะเจอคำถามนะครับว่า เอ๊ะ มันจะอยู่ได้นานแค่ไหน หรือว่ามันใช้ไปได้ตลอดเลย คำตอบก็คือ Service Standard เองเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องทำแล้วใช้ไป ห้า ปี สิบ ปีนะครับ มันต้องมีการปรับปรุงให้มันดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะอะไร เพราะว่าลูกค้าเขาเข้ามาครั้งแรกกับครั้งที่สองเนี่ยเขาคาดหวังมากขึ้น เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในธุรกิจของเรา ถ้าเรารู้ว่าความคาดหวังของลูกค้ามากขึ้น เราก็ต้องมีการยกระดับมาตรฐานมากขึ้นมากขึ้นไปด้วยนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยถ้าเรามีมาตรฐานแล้วก็ดี ก็พัฒนาต่อ ถ้ายังไม่มีก็ต้องเริ่มต้นด้วยการออกแบบตัวมาตรฐานบริการขึ้นมานะครับ